สวัสดีครับ อยู่กับช่องนะมอสยโสธรครับผม
ครับผม
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีเขาไงเขาจะมาซื้อว่าวอ่ะ
<laughs> เหมือน
มันไม่มีหัวข้ออะไรมาพูดครับวันนี้ เงียบปิ๊ดเลยมือนี้คือจะ
ผ่านนะครับ สอง
ขายนะครับ ติดต่อมาได้ครับผม ดวงละกี่บาทนะ400เลย ฮะ ขอบคุณครับ <laughs> เหมือนฉันพูดอยู่คนเดียวนะ
450ครับ
ฮะ
450
450แล้วครับผม
สามารถต่อราคาเพื่อพูดคุยกับ
พร้อมวิ่ง
ช่างได้นะ
ผ่านนะครับ
เทสมาเรียบร้อยนะครับผม ขึ้นดีมากครับผม
ครับ
การันตีโดยเซียนว่าวครับผม
นี่ครับเห็นไหมเขาซ้อมดูว่าวเพราะฉะนั้นเขาคับหัวดูว่าวก็ สุดยอดมากนะ มาดูแต่ละดวงไหม เอาดูรายละเอียดแต่ละดวงสิเอาดวงแรกก่อนนะ ตัวแรกก่อน
รีวิวครับ อันนี้อะไรครับเนี่ย
ไอ้สนูครับ สนูครับอันนั้นมันหัวครับ
ใครสนใจติดต่อมาได้ครับผม
ครับผม
450 บาทนะครับผม พร้อมส่ง <laughs> พร้อมส่งบ่
พร้อมส่ง
ฮะ
พร้อมส่งพร้อมส่ง
เหมือนจะพูดอยู่คนเดียวเลยนะ
เมื่อกี้แกทำไมแกเงียบๆเนาะที่ตึ๊กไปดูคลิปไอ้ที่เหยียบงูด้วยนะคลิปนั้นแกพูดมาก
เหมื
อยากให้แกคนนั้นกลับมานะ
อนคนละคนกันเลยนะ
มันคนละคนกันเลย นะอันนี้ก็ครับ ท่านเซียนเขาไม่รีวิวง่ายหรอกท่านเซียนอยากนอนนะเดี๋ยวผมจะทำสนูก่อน อันนี้เป็น ว่าวจุฬาขนาดเมตร50นะครับเมตร50แล้วก็การเหลากันอะไรก็ผ่านมาหมดเอาไปเทสดูแล้วก็ขึ้นทุกดวงนะครับขึ้นทุกตัวตอนนี้ขึ้น ตรงมาก ขึ้นดีมากขึ้นตรงมากแล้วก็ตัวนี้ก็ ขึ้นคืออันนี้ตัวนี้สุดยอดมากครับเพราะว่า ตัวนี้มันจะมีเอกลักษณ์พิเศษมันจะขึ้นชันๆหน่อยนะมันจะขึ้นกันชันๆหน่อย เพราะว่าขามันได้อะไรมันได้หมดนะสนูก็ เท่ากันกับ อกว่าวนะครับเท่ากันเลย นะ
ครับ
เท่ากันกับอกว่าวแล้วก็ตัวนี้นี่ตัวนี้ก็ขึ้นนะตัวนี้ขึ้นดีเหมือนกันแล้วก็
แต่ว่าคนละสูตรกันนะครับผม
อันนี้คนละสูตรอันนี้เป็นสูตรของต้นฉบับเซียนเขาอันนี้เป็นสูตรของผมเองผมเอามาเผยแพร่นะครับ นี่อันนี้เป็นสูตรของเซียนนะครับก็ขึ้นนะแต่ ก็ใส่สนูคันใหญ่ๆเพราะว่า สำหรับคนที่ชอบสนูคันใหญ่คือเสียงใหญ่ๆคือเสียงดังๆนี่ตัวนี้ตอบโจทย์ทุกคนนะ ตัวนี้ตอบโจทย์ทุกคนมากเสียงดังๆเสียงใหญ่ๆ เสียงกระหึ่มแต่ว่ามันจะปีกแข็งๆหน่อยนะ แต่ว่าอยู่ได้ยันลูกบวชลูกผมบวชอ่ะ นี่ตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้มีลูกอันนี้ก็ เป็นอีกสูตรอันนี้เกิดจะขึ้นง่ายหน่อยนะเพราะว่ามันปีกมันจะอ่อนขากบก็จะโอเค แล้วก็สนูนี่ก็ เป็นสูตรนะ ได้มาจาก
3 วัน 3 คืนขาดไหม
ก็ไม่รู้เหมือนกันก็แล้วแต่ลมนะครับก็แล้วแต่ลม อันนี้ผมก็ได้เก็บประสบการณ์มาจากในกลุ่มว่าวผมก็เอามา ลองผิดลองถูกตั้งหลายปี <laughs> ผมก็ได้อันนี้มา สูตรนี้มานะครับ มาดู
ดวงที่ขายไปเนี่ย เท่าแบบนี้ไหมเนี่ย
ไอ้ตัวที่ขายไปนะตัวนั้นน่ะผมขายไป350ตัวนั้นมันเป็นจุฬาขายาวยาวมากเลยแล้วขึ้นง่ายด้วย ขึ้นง่ายด้วยแปลว่าบีมันจะอ่อนๆหน่อยแต่ว่าสู้ลมได้นะสนูตัวนั้นเนี่ยโอ้ดังลั่นมากนะ ไปดูใน EP ที่ว่าแปลว่า EP เหยียบงู เสียงธนูคันนั้นขายไปแล้วนะครับเสียงดีมากผมก็ยังเสียดายอยู่นะ อันนี้ก็เหมือนกันครับเป็นเหมือนกันเลยเป็นว่าวฝาแฝดนะพูดง่ายๆว่าฝาแฝดนะผมกลับมาเอาตัวไหนตัวไหนตัวแรกตัวไหนตัวที่สองผมก็งงไปหมดเอ้า
ก็ ถุงเงินถุงทองเหรอครับ
อันนี้คือถุงเงินถุงทองนะครับ
<laughs> ชื่อว่าว
นะครับ อันนี้ถ้าสนูของทีมงานของเราของแท้ก็จะ เราจะ ออกแบบใหม่นะเราจะไอ้พ่นสเปรย์ใส่นะสนูทีมงานสนูหีเขียวเราจะพ่นสเปรย์ใส่นะครับอันนี้คือของแท้จากร้านนะถ้าของปลอมมันนี่จะไม่มี <laughs> ของปลอมมันจะไม่มี
ยี่ห้อ ยี่ห้อสโนว่าวหีเขียวใช่ไหม
ใช่ครับเราจะเอาปากกามาเขียนใส่นะครับทีมงานสนูหีเขียวเขียนใส่นี่อันนี้คือของแท้แน่นอนแล้วก็จะมีลายเซ็นของท่านเซียนแล้ว ก็ให้เขามาเซ็นยึกยักยึกยักอันของแท้แน่นอนครับ ถ้าของปลอมมันจะไม่มี
ไม่มีลายเซ็นครับ
อันนี้ก็ ว้าวอันนี้ผมทำมาใหม่นะทำไม่ได้ค่อยสวยเท่าไหร่หรอกหันกล้องมาหน่อย ทำไม่ได้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ก็ว่าติดรีบๆนะเพราะว่าจะไปซ้อมดนตรีนะ ผมจะไปซ้อมดนตรี มันก็เลยติดรีบๆยังไม่ได้เรียบร้อยกะว่าจะติดใหม่อยู่เพราะมันไม่สวย กระดาษมันก็แข็งๆแต่ว่าขึ้นแน่นอนครับผมจะเอาไป ใส่สนู130 120 130อ่ะผ่านตัวนี้ผ่านไปครับ ตัวนี้ขายครับตัวนี้ขาย ตัวนี้ขายครับ นี่ครับตัวนี้ขาย นะเป็นว่าว
เท่าไหร่นะ100เหรอ
ขาย100ใช่ไหม
อืม
ฉันว่ามันแทบจะไม่ใช่เบ้าแล้วนะ
ตัวนี้ก็ขายนะครับ
ใช่ไหม
มันตัวนี้
ทำไมมัน ทำไมเป็น ย่นๆแบบนั้นล่ะ
มันโดนอากาศโดนอะไรโดนลมโดนอะไรเพราะว่ามันก็มีอายุมามากนะเพราะว่า มันก็วิ่งได้ประมาณ 2-3 เดือนนี่แหละนะ 2-3 เดือนนี่แหละ ตัวนี้มันจะมีเอกลักษณ์ประจำตัวมันจะสายนะ มันจะสายเล่นมันเล่นลมนะสนูมันจะดังดีด้วย นะ อันนี้ขายครับขาย มารับได้นะครับ ถ้าเอาไปส่งก็150ถ้ามาเอาก็อยู่นี่ก็100นะ
ลมลมใกล้จะหมดฤดูกาลยังครับ
โอ้ยเดือนมีนาครับตอนนี้เดือนเป็นเดือนธันวาอยู่เล่นเล่นจนตับปิ้นนะ ตัวนี้ก็จะแก้ไขใหม่ครับเพราะว่าวันนั้นเมาครับกะผิดกะถูก นะครับ กะผิดกะถูกตัวนี้ผมทำนะครับ แต่ว่าท่านเซียนเหลานะครับเพราะว่า เอาทำไมถึงมีแต่ท่านเซียนเหลาเพราะว่าท่านเซียนไม่ให้พ้าผมนะครับ <laughs> ท่านเซียนห่วงพ้านะครับผมก็เลยไม่ได้เหลาครับโอ้ยแกเหลาไปนะ <laughs> ตอนนี้ก็จะรอการแก้ไขนะครับ มีอะไรไหม มีอะไรไหม ก็จะดูไปนี้เดี๋ยวผมจะทำให้ฟังนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไป อันนี้เป็นประมาณ120เซนนะ120เซนเดี๋ยวผมจะทำให้ดูเดี๋ยวผมจะแกว่งให้ดู ไปสั้นๆนะเอาไว้ใส่สนูว่าวเล็ก นะมีอะไรอีกไหมนี่ มีอะไรอีกไหม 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 นะ
เหมือนฉันพูดอยู่คนเดียวเลยนะ
ไม่ใช่เหมือนฉันนะเหมือนผมพูดอยู่คนเดียวเลย
ทำไม ทำไมท่านฤาษีวันนี้ไม่ยิ้มแย้มแจ่มใสแบบ
ตอนคลิปเดี่ยวกูทำไมผมชอบอ่ะ เข้าไปดู
ทำไมท่านเงียบจังอะวันนี้
ในไอตอนนั้นได้ที่จะมีว่าวิ่งว่ายโสธรวันนี้ลมพอดีแล้วก็จะมีหน้าผมเต็มหน้าจอเลยคลิปนั้นแหละ ท่านฤาษีโอ้ยแก้วเปล่ามากเลยนะ
เดี๋ยวจึงสิได้แนวสีมัน อันนี้เนาะมันติดใส่ หาสีมันติดใส่เลาะปีก
เสียง
สีหยังก็ได้ออกเป็นสีแดงสี
สี
ส้มๆก็ได้สี
ตีเทหนัง
นี่สีจังสีก็ได้
แต่ให้เป็นลายธงชาติโลดนะ
ไม่เกี่ยวมันอย่างไรมาติด
วัฒนา
มันมีกาวใช่ไหม
โอ้ยสี่แล้วก็ต้องไปเช็ดยังยุ่งยาก
ติดแต่ด้านนี้นะ ด้านสีเดียวเห็น ไปปลาเขาไปปล่อยเล่น จุฬาไปปล่อยเล่นชงไป อันนั้นเดี๋ยวเสือกถือเอาสิมัน
ดวงไหน
เสือกคอบ่เลย
ปล่อยสองดวงได้บ่
ฮะ เสือกคอบ่เลย
ครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องน้ำมอสยโสธรนะครับ เดี๋ยวจะทำ วันนี้
ข้างคืนได้เลยรับประกัน
ก็ ถ่าย
รับประกันว่าวในข้างคืนได้เลย
ให้ดู ไว้ก่อนนะครับผม
ไอบีบแดดครับ
ขอบคุณครับผม